โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ใช้เป็นเครื่อง 400,000 นะครับ ถ้าใครอยากวิ่งแรงๆแบบผมก็ต้องดูคลิปให้จบนะครับผมวิ่งได้แน่นอนเลย แรงแน่นอนรับประกันเลย
Let the darkness take control.
โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถ Lamborghini Aventador SVJ นะครับผม คันนี้ก็เป็นคันที่ 132 นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 1,575 เลย น้ำหนักก็ปานกลางครับ ไม่หนักมาก แล้วก็ไม่เบามาก ก็จะมาแต่งเป็นเครื่อง 1,700 HP นะครับ อย่างแรกเราต้องซื้อเครื่อง 400,000 ก่อนเลย ถ้าใครไม่มีก็ต้องเติมปลดล็อกเอานะครับผม แล้วก็เทอร์โบ 200,000 ล้อยางก็ใช้เป็นยางอันกลางนะครับ ถ้ากดสลับก็ใช้เป็นยางอันที่
Okay.
3 นะ แล้วก็พวกเนี้ยซื้อให้หมดเลย ซื้อหมดแล้วก็จะได้
Okay.
1695 HP รอบเครื่อง 7,000 นะครับ เราจะมาทำเป็น 1,700 HP กันโดยการซื้อเทอร์โบลงนะ ซื้อ 50,000 10,000 200,000 50,000 10,000 200,000 ซื้อไป 2 รอบก็จะเป็น 1697 HP แล้ว แล้วก็มาซื้อขึ้น ซื้อ 10,000 50,000 200,000 ซื้อแบบนี้ไป 3 รอบนะครับ นี่ครบแล้วก็จะเป็น 1,700 HP แล้ว ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ยเราก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย โอเคนะครับผมอันดับแรกเราก็ตั้งค่ากราฟิกก่อนเลย ตั้งให้ต่ำที่สุด เวลาเล่นจะได้สะดุดน้อยลงนะครับ อันนี้ก็ติ๊กถูกปิดควันด้วยจะได้สะดุดน้อยลง แล้วก็ตั้งค่านี้เราต้องเอา TCS ออกนะครับ เราเอาอันแรกออกแล้วก็จะตั้งค่าประมาณนี้เลย แล้วก็หน้านี้ไม่ได้ปรับอะไร เดี๋ยวไปดูการขับขี่กันเลย เอาละครับผม อันดับแรกเราก็ burn ยางไปก่อนนะครับ ประมาณ 40-50% นะครับ ให้มันออกตัวได้นะ
Okay.
แล้วก็เข้าเส้นชิงไฟออกตัวนะครับผม ก่อนไฟจะเขียวกดคันเร่งแบบนี้เลย นี่เลย แล้วก็ปล่อยยาวๆเลย ก็ขับแค่ 3 เกียร์นะ เวลามันสับเกียร์ 3 ไปให้ปั๊บ เราก็ดึงมาตรง M เลย ให้มันขับแค่ 3 เกียร์ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม 7.55 นะครับ ก็วิ่งดีมากนะ 7.55 ส่วนมากจะวิ่ง 7.6 นะครับ แล้วก็ run ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม burn ยางไปเหมือนเดิมเลยประมาณ 40-50% อันนี้ก็ใช้เป็นยางอันกลางนะยาง touring ปาดออกไปแล้วก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลย ชิงไฟออกตัวเหมือนกันนะ ถ้าออกตัวดีแล้วก็เข้าไปกดโหมด drift เร็วๆ มันก็เลขก็จะสวยแบบนี้นะครับ 7.23 นะครับผม ก็วิ่งเร็วมากๆ เร็วเลยแหละ แล้วก็มาดู run ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ ก็ปรับอันบนสุดไปที่ 2.31 นะ แล้วก็ใช้เป็นยางอันที่ 3 ยางสปอร์ตนั่นเอง แล้วก็มา burn ยางล้อหน้าให้ร้อนที่สุดล้อหลังก็ประมาณ 60% นะครับ แล้วก็เปิด auto click ได้เลย auto click ก็ตั้งไว้ 2 อัน 2 ก็ตั้งไว้ 1 นะครับ อันแรกก็จะอยู่ที่ FWD อัน2ก็อยู่ที่โหมด drift ก็วิ่งดีมากๆ สับเกียร์ให้ตลอดก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 5.66 เลย 5 วิจุด66 นะครับ ก็วิ่งเร็วมากๆเลย ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนเกียร์ก็ใช้สูตรอันขับธรรมดาก็ได้นะ ก็วิ่ง 7 ก็วิ่ง 5.7 เหมือนกัน แล้วก็อันนี้มากดธรรมดาเหมือนกันวิ่งธรรมดา ออกตัวไปแล้ว อันนี้ก็ถ้าวิ่งธรรมดาก็จะใช้ยางอันกลางนะครับ ยางทัวริง ก็ขับแค่ 3 เกียร์ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 8.07 นะครับผม สนามไฮเวย์ ก็วิ่งดีมากๆ แล้วก็มาดู run ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับ burn ยางเหมือนเดิมเลย 40-50% แล้วก็ชิงไฟออกตัว แล้วก็เข้าเส้น ปานเข้าไปกดโหมด drift เลย แบบนี้เลยนะครับ ขับไม่ยากครับผม แต่ว่ามือมันต้องเร็วนะ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 7.75 นะครับ อันนี้คือแบบวิ่งเวลาดีที่สุดแล้วนะ 7.75 แล้วก็มาดู run สุดท้ายท้ายสุดกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม ก็ปรับอันบนสุดไปที่ 2.31 นะ แล้วก็ใช้ยางสปอร์ต แล้วก็มา burn ยางให้ร้อนเลย ร้อนแบบในคลิปนี้เลย ล้อหน้าก็ร้อนร้อนๆเลย ล้อหน้าร้อนที่สุด ล้อหลังก็ประมาณ 50-60% นะครับ มันจะสับเกียร์ให้ดีมาก นี่จะให้ดูเข็มไมล์ด้วย burn ยางล้อหน้าต่อ ให้มันร้อนๆหน่อย เรียบร้อย เข้าเส้นได้เลย ดูเข็มไมล์ฟาด ปัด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  สับเกียร์ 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 ชิว นี่คือวิ่งแบบดีที่สุดก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม 6.03 นะครับผม 6 วิเลย โคตรเร็วอ่ะ 6.03 อ่ะ auto click ก็ตั้งไว้ตามนั้นเลย 2 กับ 1 นะครับ แล้วก็มาดู top speed กันเลยดีกว่า คันนี้ก็สวยมากนะครับ ถูกแลกมานะ เอารถคันคลิปที่แล้วไปแลกมา ไอ้รถคันที่ 23 หรือ 25 นี่แหละ โอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ เอาละครับ เข้าเส้นแล้ว ปัน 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 เราจะให้ดูหน้าไมค์นะ หน้าไมค์จะขึ้นเร็วมากๆ เพราะว่าเรากอคลิปนะครับผม <laughs> ก็กดสลับไปยาวๆเลยนี่โห 740 แล้ว โคตรแรงอ่ะ 746 อ่ะ ก็เร็วสุดๆแล้วนะครับ ก็วิ่งประมาณนี้แหละ เดี๋ยวดูป้ายไฟกันเลยดีกว่า ป้ายไฟจะวิ่งเท่าไหร่นะครับผม ป้ายไฟวิ่งเท่าไหร่ นี่เลยป้ายไฟวิ่งประมาณนี้เลย 733 บวกนะครับ 733 อ่ะ ก็เร็วมากเลยนะครับ auto click ก็ตั้งไว้ประมาณนี้เลย 2 กับ 1 นะครับผม โอเค เดี๋ยวออกไปดูสูตรเกียร์กันเลย โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ป้ายไฟก็วิ่งไปที่ 733 บวกเลยนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูสูตรเกียร์ก็ฝากกดไลค์กันคนละ1ไลค์นะ กดไลค์กดไลค์กดไลค์ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย สูตรเกียร์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดัน low แบบเมื่อกี้นี้เลย ก็ใช้เกียร์นี้นะ ก็ใช้ล้อยางอันที่ 2 ยาง touring นั่นเอง แล้วก็เกียร์7นี่ปรับต่ำๆหน่อยเพราะว่าเรากดสลับนะครับ top speed มันจะได้เยอะๆหน่อย แล้วก็ถ้าใครอยากวิ่ง 5 วิจุด6นะครับ ตามที่กดสลับให้ดูก็จะปรับอันบนสุดไปที่ 2.31 นะครับผม
Okay.
2.31 อันนี้ก็ใช้เป็นยางสปอร์ตนะครับ แล้วก็ burn ยางให้ร้อนตามในคลิปที่สอนขับไปเลย วิ่ง 5.6 วิแน่นอน ถ้าเกียร์มันสับให้ตลอดนะ แล้วก็ช่วงล่างประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมาก ปรับตามใจชอบครับ นี่โคตรเฟี้ยว แล้วก็อันนี้กด reset ไป ลายนี้ก็มีคนแลกรถไปนะครับ แต่ว่าก็เห็นรถมันสวยดีก็เลยแลกมานะครับผม ตามนี้เลยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาสอนแค่นี้แหละ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ